โอ้ มาถ่ายเอา ดอกของ ผัก หนามน้ำนะครับ โอ้ไม่เคยเห็นเลย สวยงามอย่าง พญานาคนะครับ โอ้สวยสวยสวยขอบันทึกไว้ก่อนนะครับ ดอกผักหนามน้ำ โอ้ดอกผักหนามน้ำเนี่ยไปลวกกินกับน้ำพริก หรือได้เยอะๆเอาแกงนี่อร่อยนะครับ ขอบันทึกดอกเขาไว้ก่อนนะครับ โอ้เหลือบไปเห็น ทางมะพร้าว เอาขึ้นจากน้ำก่อน นั่นจะทำให้น้ำสกปรก หล่นลงมา ไม่มีใครเอาขึ้น เลยเป็นจิตอาสา พิทักษ์รักษาหน้าน้ำหน่อย แดดกำลังร้อนเปรี้ยงๆเห็นไหม มะเขือที่ปลูกไว้ก็ได้กินแล้วเด้อ กำลังออกลูก ลูกกำลัง ใสๆเลยเห็นไหมครับ กินกับน้ำพริก หรือไม่ก็กินกับลาบ เหมาะ ลูกกำลังครบเพาะครบเพาะ พรุ่งนี้ค่อยกินลาบ วันนี้เพื่อนว่าอย่าเพิ่งกิน พรุ่งนี้ค่อยกินลาบนะครับ เห็นไหมครับ มะเขือปลูกไว้ได้ที่แล้วเด้อลูกหลานทานเต้า เก็บได้ ปลูกไว้กับมือ ก็เก็บกินกัน เดี๋ยวเอา ทางมะพร้าวขึ้นจากน้ำไป โอ้บัว บัวเจ้าปีศาจ โอ้มีกบมีกบกบดิ่งไปโอ้ เข้าตรงนั้นชุ่มเลย โอ้กบกบกบ เห็นก้นไวๆนะครับ โอ้ไหนเห็นไหมครับพอขาวอยู่นะ เขาดิ่งก็ตรงไหน โอ้ เป็นนักล่านี่เสร็จเลยนั่น เสร็จเลยนั่น เป็นนักล่านะไม่เหลือเลยนะ เมนูเลยนั่น ไม่ลาบก็ต้มไม่ต้มก็น้ำพริกเลยนะ แต่ข้าพเจ้าไม่เอา ไปดูครับ ขอมาดูบัวแค่นั้นเอง เอาไปลูกไป ไปผ่านพ้นไป มาเกาะมัน ปลดปล่อยพันธนาการมัน ไป ปลดปล่อยพันธนาการ บัวเขาจะได้สวยงาม ไปลูกไป โอ้ยไป ไป โอ้สวยละสวยละ ปลดปล่อยพัฒนาการนะ เห็นก้นอยู่นะกบ มุดเข้านะ ดิ่งเข้าในโคลนตรงนั้นนะครับ กบ เจ้ากบน้อย ดีที่เจอข้า เจอคนอื่นมึงเอ้ยเรียบร้อยเนี่ย เดี๋ยวเอา ทางมะพร้าวขึ้นก่อน ทำงานให้สำเร็จก่อน ยังไม่สำเร็จ เดี๋ยวเดี๋ยว มีอุปกรณ์มาพอดี จะไปสอยเอาปี แต่เอา ทางมะพร้าวขึ้นก่อน ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาลูกขึ้น มา นี่ ว่ามีหอยด้วย ต้องหอยออก ไม่งั้นจะเป็นการทำบาป หอยออกไป หอยหล่น หอยหล่น โอ้ โอ้เจอต่อไม้มงคลด้วย หอยหล่น โอเคแล้ว ให้ไว้นี่กัน แอบไว้หั่นก่อน อันนี้ มีหอยต้องเอาหอยออกก่อนนะครับ เดี๋ยวมาทำบาป โอ้เจอ ต่อไม้ ดูเองนะครับ ปิ้นให้ดูละ จะได้ไม่งง ดูเองเด้อต่อไม้โบราณ ต่อไม้ในตำนานนะครับ เอาเจ้าหอย ลงน้ำ ลงน้ำลงน้ำ นี่กี่ลูกเนี่ย โอเค เคละเคละ เคละ ไป เฮ้ ตรงนี้ กินแนวป้องกัน เพดีกว่า มีหอยไหม พอดูหอยให้ ทั่วๆหน่อย ไม่งั้นจะแย่ เปรียบเหมือนเอาเขามาฆ่านั่น เอาปลาปล่อยบก เอานกปล่อยน้ำนี่บาปนะ โอเคครับ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วนะครับ ทำบุญสำเร็จละ เดี๋ยวไปกวาดลานถนนต้นใต้ร่มไม้สัก นำเจ้าเถาเข้าร่มก่อน ตอนแรกว่าไม่เอาเข้า ที่ไหนได้ร้อนมาก สงสารเขา เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะไม่ให้โชค ต้องเอาเขาเข้าร่มเข้าเงากัน โอเคครับ